มาถึงตาของปราสาท Rachel กันบ้างนะ ตียังไงให้เกินสามแสนมาดูกัน เริ่มจากเรามาทำความเข้าใจกับ Rachel ก่อนนะ Rachel มีความสามารถลดการโจมตีกายภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ การเป้าเดียว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และการห้าเป้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าดีที่สุดคือการตีเวท สาม เป้าเพียงเท่านั้น trick ของปราสาทนี้คือเมื่อ Rachel ใช้ skill Phoenix จะทำให้ทุกตัวของเราตีเบาลง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ มีวิธีแก้ทั้งหมด สอง วิธี นั่นก็คือแก้ buff หรือ buff สวนไปเลย ก็ลองเลือกดูแล้วกัน ทางไหนง่ายสุดก็เอาทางนั้นเลย ฮีโร่ที่แนะนำนะจะมีต่อไปนี้ หนึ่ง ดี พี เอส จะเป็นลูริ ถ้าไม่มีก็ให้ใช้เซรา สอง ตัวลด armor จะเป็นบิสกิตเพราะสามารถ boost damage ได้ แต่หากไม่มีจริงๆเวเนซ่าหรือเอสก็พอได้ สาม Damage Booster ให้ใช้เป็นมีโฮเพราะถ้า ที สอง จะสามารถล้าง debuff ได้ แต่ถ้าไม่มีให้ใส่โคลอี้เพราะสามารถ buff เอ ที เค ได้ และสามารถแก้ buff ได้ด้วย สี่ ตัว heal จะเป็นลีน่าเพราะ boost damage ได้ อีกตัวที่น่าสนใจสุดๆก็คือลูซี่เพราะสามารถแก้ debuff ได้และลด cooldown ให้กับลูริได้ ห้า ตัวสุดท้ายให้ใช้เป็นตัวแก้เผา นั่นก็คือแอเรียลเพราะสามารถเพิ่มเวทได้ หรือจะใช้เป็นยุ้ยก็ได้นะ แล้วแต่ชอบเลย และนี่คือวิธีการตีของ Rachel นะครับผมก็เป็นตัวที่ตีค่อนข้างง่ายนะ ถ้าแค่ buff ได้ก็ตีได้สบายๆนะครับผมก็ยังไงก็ตามลองไปตีดูเกิน สามแสนแน่นอน แล้วมาเจอกันในไลฟ์นะครับ